สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกับช่องครูเอคอมพิวเตอร์นะครับ เรียนรู้เทคนิคเทคโนโลยีนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องการสร้างคลิปวิดีโอจากโปรแกรม PowerPoint นะครับ แบบเห็นหน้าคนบรรยายนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับจะต้องไป โหลด ส่วนเสริมนะครับของโปรแกรม PowerPoint นะครับก็คือ Office MIX นะครับ แล้วก็เปิด PowerPoint ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างเป็นวิดีโอแบบมีผู้บรรยายนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับให้ไปที่ เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยว ลิงก์เว็บตรงนี้นะครับ ผมจะไว้ใต้คลิปนะครับ ให้กดลิงก์ได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นหน้าเว็บนี้แล้วนะครับ ให้กด free download ตรงนี้นะครับ free download เสร็จปุ๊บแล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ free download local นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ หนึ่งครั้งนะครับมันจะโหลดมาอยู่ด้านข้างนี้นะครับ อันนี้กรณีนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ ผมแสดงนะครับ โหลดไว้สามอันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ double click นะครับ แล้วก็ไป run นะครับ เป็นการติดตั้งนะครับ ยอมรับนะครับ installation นะครับ การติดตั้งนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ อ่าใกล้เสร็จแล้วถ้าเสร็จปุ๊บมันจะเด้งขึ้นโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ มันจะโชว์ว่าเออมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ MIX Mix ตรงนี้นะครับ ปิดไปนะครับ Close นะครับ อ่าทีนี้นะครับเราไปเปิดโปรแกรม PowerPoint นะครับ อ่าเนื้อหาที่เราจะทำการ อัดคลิปนะครับ เป็นวิดีโอเนาะตอนนี้ผมได้สร้างไว้สองสไลด์นะครับเห็นนะครับ มีเมนู Mix ขึ้นมานะครับ ให้กดไปที่เมนู Mix ตรงนี้นะครับ แล้วให้ไปที่ สไลด์ Record นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า control ตรงนี้นะครับ ถ้ากดอัดก็คืออัดตรงนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะอัดเราต้องมีการเตรียมก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ให้ไปที่ เว็บแคมของกล้องโน้ตบุ๊กนะครับอ่ามาแล้วนะครับ ไมโครโฟนก็ของ โน้ตบุ๊กนะครับ มีในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะโน้ตบุ๊กนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะทำการ อัดคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปที่ปุ่มนี้นะครับ Record เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการ เลื่อนนะครับ เลื่อนสไลด์ถัดไปนะครับ เอาไปเริ่มกันเลยนะครับ คลิกที่ปุ่ม Record นะครับ แล้วก็บรรยาย สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนเกี่ยวกับ การศึกษากับเทคโนโลยีนะครับกับผมนายสุภาพบริบูรณ์นะครับ ดูซิว่าการศึกษากับเทคโนโลยีนะครับจะมาช่วยในการศึกษา ในการสอนของเราอย่างไรนะครับจะมีเทคนิคต่างๆนะครับรูปแบบการเรียนการสอน ที่จะแนะนำให้กับทุกท่านนะครับ อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อนายสุภาพบริบูรณ์นะครับ นะครับ อ่า Facebook นะครับสุภาพบริบูรณ์นะครับค้นหาได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ช่อง YouTube นะครับครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ต่อไปอีเมลนะครับสุภาพ แอร์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการอัดคลิปนะครับ ถ้าเราอัดเสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ปุ่มแดงๆตรงนี้ stop นะครับ อ่าโปรแกรมก็จะรันแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ไป preview นะครับ preview slide record ดูนะครับ
อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อนาย
อ่านะครับโอเคนะครับโค้ดไปเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ นี่วิดีโออยู่ด้านบนใช่ไหมครับเราก็ลากลงมานะครับ อืม จะย่อลงก็ได้อย่างนี้นะครับ อยู่ด้านบนใช่ไหม แล้วก็ย่อลงนะครับมันบัง ดอท คอม อยู่อ่าย่อลงนะครับ อ่าทีนี้นะครับลอง preview ดูนะครับ preview ตรงนี้นะไปที่เมนู Mix นะครับแล้วก็ preview ดูนะครับ
ก็บรรยาย สวัสดีครับ
นี่
วันนี้นะครับจะมาเรียนเกี่ยวกับ การศึกษากับเทคโนโลยีนะครับกับผมนายสุภาพบริบูรณ์ครับ ดูซิว่าการศึกษากับเทคโนโลยีนะครับจะมาช่วยในการศึกษา
อันนี้เป็นการ preview นะครับ
ในการสอนของเราอย่างไรนะครับจะมีเทคนิคต่างๆนะครับรูปแบบการเรียนการสอน ที่จะ
อ่าคลิกเลยนะครับคลิก ปุ่มปิดอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะทีนี้เราได้ละเราก็จะไป Export นะครับเป็นวิดีโอนะครับ เราจะทำเป็นวิดีโอเป็นวงกลมก็ได้นะครับรูปแบบตรงนี้นะ นี่นะครับรูปแบบวงกลมตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเอานะรูปแบบ รูปแบบวิดีโอจะเป็นแบบวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าลองมาลองทดสอบรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับไปที่ Mix นะครับ แล้วก็ Preview
ก็บรรยาย
ครับวิดีโอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ปิดก็มี
วันนี้นะครับ
โนด้านล่างนะครับมันจะมี
จะมา เรียนเกี่ยว
กากบาทอยู่นะครับอ่านะครับเราก็ Export เป็นวิดีโอไปเลยนะครับคลิกตรงนี้ Export to video นะครับ ก็เอาเป็น Full เอช ดี ไปเลยนะครับ Next นะครับแล้วก็หาโฟลเดอร์ที่เราจะ ทำงานบันทึกนะครับ Save นะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนะครับ ถ้ายิ่งมีสไลด์เยอะๆนะครับ ลูกเล่นเยอะๆ กราฟิกเยอะๆเนี่ยจะใช้เวลานานมากเลยนะครับ ก็ ต้องอดใจรอนะครับ ตอนนี้ก็จะขยับนะครับ มันก็จะแปลงไฟล์นะครับ สไลด์แล้วก็วิดีโอผู้บรรยายเนี่ยเป็นรูปแบบของ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับวิดีโอของเรานะครับ อ่ะไปดูซิว่าวิดีโอของเรานะครับ มาหรือยังนะครับ โอ้ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อกำลังโหลดอยู่นะครับโหลดอยู่ครับ อ่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูผลงานเรานะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ วิดีโอของเรานะครับ ดับเบิลคลิกดูนะครับ
แล้วก็บรรยาย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
นี่นะครับเป็นรูปแบบวิดีโอได้เลยนะครับ
จะมา การศึกษากับเทคโนโลยีนะครับ ดูซิว่าการสอนของเราอย่าง ที่ อ่านะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนบูลนะครับ นะครับ
มันก็จาก PowerPoint ธรรมดานะครับ ออกมาเป็นวิดีโอนะครับ
อ่า Facebook นะครับสุภาพบริบูรณ์นะครับ
มีผู้บรรยายด้วยนะครับ
นะครับกดติดตามต่อไปอีเมลนะครับ
นี่ฮะ เดินได้นะครับ
สุภาพ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการครับ
ตัวนี้นะครับนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับ
ถ้าเรา ปุ่มแดงๆตรงนี้
อ่าโอเคนะครับโอเคนะครับ วันนี้ ก็ นะครับอย่าลืมนะครับ นะใต้ลิงก์อ่าใต้คลิปนี้นะครับมีลิงก์อยู่นะครับก็โหลดมานะครับ แล้วก็ เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา แล้วก็ทำตาม แล้วก็จะได้วิดีโอมานะครับวิดีโอตรงนี้นะครับอ่าก็สามารถ ตรงนี้นะครับไปโหลดลง YouTube ได้เป็นสื่อให้กับนักเรียนของเราได้นะครับโอเคนะครับ วันนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ